ครับการทำงานของเครื่องนะครับ เรามารู้จัก ชุด อุปกรณ์ control นะครับ ที่ อยู่กับตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันขั้นตอนแรกเลยเรามา รู้จักกับตัวปุ่ม Emergency นะครับ ก่อนเราเปิดเครื่องทุกครั้งเราต้องเช็คปุ่มตัวนี้ก่อนนะครับ ว่า มันล็อกอยู่ไหมหรือว่ามันคลายคลายคลายจากล็อกไหมนะครับ พอนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนตัวนี้มาที่ on นะครับ หมุนมาที่ on พอหมุนมาที่ on เสร็จแล้วเราต้องมาปรับระดับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ระดับจะ สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ มิลนะครับ ก็คือในการรีดแป้งเราต้องเราต้องรีด จากความหนาสูงสุดนะครับ ลงมาความหนาที่ต่ำสุดนะครับ ก็จะไล่เป็นสกิลไป นะครับผม ก็ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ประมาณหนึ่งเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็น safety guard ถ้าเรายกการ์ดเครื่องก็จะหยุดนะครับ ตัวนี้ครับ สองข้างนะครับ เรามา ทำงาน ของเครื่องกันเลยนะครับผม ครับ การทำงานก็คือเราก็ กด นะครับ โยกซ้ายโยกขวา มันก็จะโยกให้เราเลยนะครับ ซ้ายขวา แต่ว่าเวลาเราปรับเรารีดแป้งเราก็ต้องปรับสกิลมาเรื่อยๆนะครับ ไล่จากหนา ลงไปหาต่ำนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ เป็นรุ่นจิ๋วก็คือเป็นรุ่นหน้ากว้าง สี่ร้อยห้าสิบ มิลนะครับ หรือ สี่สิบห้า เซนนั่นเอง นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่นำเข้าจาก ประเทศจีน แต่ว่าเป็นแบรนด์ของไต้หวันนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะขายดีมากนะครับ ครับถ้าลูกค้า มีงบไม่ถึงยุโรปผมก็จะแนะนำลูกค้าเป็นรุ่นนี้นะครับผม ก็จะมีหน้ากว้าง สี่ห้าศูนย์ หน้ากว้าง ห้าร้อย นะครับผมก็จะมีสองขนาดถ้าเป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นรีวิวก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ เราก็จะมีการทำประวัติให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ก่อนจัดส่งด้วย นะครับผมเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ plain นะครับ ก็คือเป็น เป็นสีนะครับ เป็นพ่นสีมา แต่ว่า body ข้างๆตัวนี้จะเป็นสแตนเลส นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว plain นะครับ ครับ ก็จะมี สัญลักษณ์สติกเกอร์บอกว่า roller ควรหมุนไปฝั่งไหน แล้วก็จะมี นี่ครับ ตรงนี้ก็คือห้ามเอาน้ำมาเช็ด เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ control ไฟฟ้าพวกมอเตอร์ นะครับ ตัวนี้สินค้าจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี นะครับผม แล้วก็ดูแลตลอดอายุการใช้งาน นะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอของในรายการ ส่วนของตัวเครื่องจักรเครื่องรีดแป้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป นะครับ